iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับ มันมีมอเตอร์ที่จะสามารถหมุน pan ได้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนสไลด์จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา โดยที่กล้องเนี่ยล็อกอยู่ที่ตัววัตถุได้ด้วย เพราะว่าตรงกลางตรงนี้นะครับ เขาสามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับ หมุนแบบนี้เป็นหัว pan ในตัวด้วย ถ้าเกิดเราใส่กล้องลงไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะ pan ได้ คือไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรแยกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมมี gadget หนึ่งตัวนะครับของทาง iFootage ซึ่ง gadget ตัวนี้ผมชอบมาก ๆ เลย บอกเลยสำหรับคนที่ถ่ายรีวิวไม่ว่าจะเป็น pack shot ถ่ายพวกอาหารถ่าย product ที่เป็นแบบวิดีโอนะครับรางสไลด์ตัวนี้เป็นรางสไลด์ที่เจ๋งสุด ๆ ครับสำหรับตัวรางสไลด์ของ iFootage นะครับ ตรงนี้จะเป็น iFootage Shark Slider Nano-Bundle นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา unbox แล้วก็รีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำแยกออกมาก็คือคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดแบบเต็มๆนะครับ วันนี้เรามารีวิวแล้วก็ unbox ให้ดูกันก่อน ในตัวกล่องเนี้ยจะมีกระเป๋ามาให้เลยนะครับนี่พอเราเปิดออกมา ตัวรางสไลด์จะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้เลย เราสามารถที่จะพกพาไปไหนได้แบบง่ายมากนะครับ อันนี้ สิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับกับตัวรางสไลด์ตัวนี้ก็คือคู่มือครับ แล้วก็จะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่สายต่างๆนะครับ สายเนี่ยมีมาให้แบบเยอะมากเลย เป็นพวกสายรีโมทต่างๆนะ เยอะมาก นี่มีมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสำหรับใช้เป็นตัวรีโมทเข้ากับตัวกล้องนะครับ มีมาให้ทั้งหมด ห้า เส้นนะ อันนี้เราก็จะมีสาย ยู เอส บี C to ยู เอส บี นะครับ อันนี้เอาไว้ต่อเข้ากับไฟ power bank ก็ได้นะ ถ้าเกิดเราไม่มีแบตนะครับ อันนี้มีสายมาให้ด้วย แล้วก็จะมีตัวรางสไลด์ครับ ค่อนข้างสวยงาม เล็กกระทัดรัด มีหน้าจอมาให้ด้วยในตัว เดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องของรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วย เป็นตัวหนีบโทรศัพท์ของ iFootage นะครับ อันนี้เขาให้สีอะไรมาเอ่ยในกล่องอ่ะ ในตัวนี้มันจะมีทั้งหมดสี่สีนะ แต่ว่าตัวที่เขาแถมมาในกล่องชุดนี้จะเป็นแบบสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนีบมือถือของ iFootage นะครับ ตัวนี้เราก็ได้รีวิวไปแล้วด้วย ไอ้ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นที่เกาะมือถือแล้วก็เอาไว้เซลฟี่ได้ด้วยนะครับ หรือว่าเราจะติดเข้ากับตัวรางสไลด์เพื่อหนีบมือถือก็ได้ อันนี้มีแถมมาให้เลยนะครับในชุด อีกอันนึงก็คือตัวแบต อันนี้เขาแถมแบตมาให้ด้วยนะครับ รางสไลด์ส่วนมากที่เราซื้อแล้วเราได้มาเนี่ยจะไม่มีแบตตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้จะมีแบตมาให้เป็นแบต เอ็น พี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ บี นะครับสำหรับตัวแบตตัวนี้จะเป็นของ iFootage เขาเองเลยนะ เขาตีตาโลโก้ของ iFootage มาเลย จะให้มาเป็น เอ็น พี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ บี นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สี่ พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ที่เขาให้มา คราวนี้เรามาดูที่รางสไลด์นะครับ รางสไลด์ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นประกันศูนย์ COBMedia น้ำหนักของรางสไลด์ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า กิโลกรัมนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะก็สามารถที่จะพกพาในกระเป๋าได้แบบง่ายๆ ถ้าเกิดใครพกถ่ายพวก time-lapse เวลาท่องเที่ยวหรือให้ได้ฟุตที่ smooth แล้วก็สวยงามเนี่ย ก็ไม่หนักเลย ตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับน้ำหนักแนวนอนได้ถึง สามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ถ้าเกิดตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะสไลด์ได้ รองรับน้ำหนักได้ถึง สอง กิโลกรัมนะครับ แน่นอนครับว่าการใช้งานเจ้าตัวรางสไลด์ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะควบคุมผ่านตัวรางสไลด์ของเขาเองได้นะครับ สามารถที่จะล็อกจุดเริ่มต้นล็อกจุดสิ้นสุดได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยสำหรับตัวรางสไลด์ของ Shark Nano ตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันของตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ก็จะเป็นแอป iFootage Moco App นะครับ รางสไลด์ของ Shark Nano ตัวนี้ความยาวของเขาอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะ เราสามารถที่จะใช้แบบเป็นรางไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบ manual แบบไม่มีไฟฟ้าก็ได้ ถ้าเกิดจำเป็นที่เราต้องใช้แบบไม่มีแบตจริงๆ เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ความเจ๋งของตัวรางสไลด์ iFootage Shark Nano ตัวนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ส่วนมากที่เราเจอนะครับ รางสไลด์เนี่ยจะเป็นรางสไลด์แค่ไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวา ไปขวามาซ้ายไปซ้ายมาขวาแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะแพนกล้องแบบนี้ หรือว่าล็อกวัตถุเนี่ย คือเราต้องมีหัวบอลที่จะต้องมาล็อกแล้วก็จับเองแบบนี้นะครับ บางทีก็ได้เฟรมที่ไม่ smooth แต่ว่า iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับ มันมีมอเตอร์ที่จะสามารถหมุน pan ได้ด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้เวลาเราใส่หัวบอลเข้าไปแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะล็อกจุดล็อกวัตถุตรงกลาง สมมุติว่าวัตถุตรงกลางอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนสไลด์จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา โดยที่กล้องเนี่ยล็อกอยู่ที่ตัววัตถุได้ด้วย เพราะว่าตรงกลางตรงนี้นะครับ เขาสามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับ หมุนแบบนี้เป็นหัว pan ในตัวด้วย ถ้าเกิดเราใส่กล้องลงไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะ pan ได้ คือไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรแยกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความเจ๋งสุดๆของ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดได้ฟังก์ชันนี้ไปเนี่ย คือจบเลยสำหรับคนที่ถ่ายพวก product ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายเป็นแบบแนวนอนก็สามารถที่จะล็อกวัตถุได้แบบนี้ หรือว่าเราจะถ่ายเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะให้กล้องเนี่ยล็อกวัตถุแกนทิ้วขึ้นทิ้วลงได้นะครับ เวลาเราขึ้นหรือว่าลงแบบนี้ เราก็สามารถล็อกวัตถุได้เหมือนกัน ตัว Shark Slider ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้โดยที่ไม่ต้องติดตั้งขาก็ได้ ถ้าเกิดเราวางบนโต๊ะตรงนี้นะครับ สามารถที่จะวางได้เลย เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมียางกันลื่น แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีปรับความสูงด้วย ตัวนี้เขาจะมีตัวเขาเรียกว่าระดับน้ำนะครับ สีเขียวอยู่ตรงเพจตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะดูระดับความตรงได้นะครับ ผ่านตัวระดับน้ำตรงนี้นะครับ ตัว Shark Slider Nano นะครับ จะมีช่องเสียบแบตอยู่ทางด้านข้างตรงนี้ เราสามารถที่จะเอาแบตที่เขาแถมมาให้เนี่ยใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับที่ด้านข้าง แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ตัว power bank พอร์ต ยู เอส บี Type C ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในตัวรางสไลเดอร์ตัวนี้นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะมีบอกโหมด แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ มีจำนวนแบตเตอรี่บอกด้วย ตัวนี้มีโหมด Quick Start นะครับ Quick Start ก็คือเป็นโหมดที่เราสั่งงานได้แบบง่ายนะครับ สามารถที่จะเลือกจุด A จุด B นะครับ แล้วก็ให้กล้องหมุนแพนตามได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเล่นแบบวนไปกลับได้นะครับ ตัวนี้มีทั้งโหมด Time Lapse แล้วก็โหมด Stop Motion นะครับ อ่ะ ก็เป็นรางสไลเดอร์ที่ทำออกมาได้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆ Time Lapse ก็เป็นพวกเกี่ยวกับไทยเอ่อพวกวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยเขาใช้โหมด Time Lapse นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหัวบอลธรรมดาหรือว่าติดกับตัวกล้องเลยก็ได้ เพราะว่าตัวเพจของเขาเนี่ยมีเกลียวมาให้นะครับ ทั้งเกลียวสามส่วนแปดแล้วก็เกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ จะอยู่ในเกลียวตัวเดียวกันเลย ก็คือเขาจะมีเกลียวใหญ่ครอบเกลียวเล็กอีกทีหนึ่งจะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ คือเราไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะ ถ้าเกิดเราต้องการใช้เกลียวเล็กหนึ่งส่วนสี่เราก็แค่กดเกลียวใหญ่เนี่ยลงไปแค่นั้นเองครับ ง่ายมาก ตัวนี้ก็คือรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano-Bundle นะครับ ก็เป็นรางสไลด์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ฟังก์ชันที่เขาให้มาค่อนข้างเจ๋งนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวอย่างเดียวนะครับ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาสอนติดตั้งกล้อง ติดตั้งหัวบอล ใช้งานในโหมดต่างๆ ใช้งานแอปพลิเคชันกันแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้า ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมนะครับ สวัสดีครับ